สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ช่อง Future You หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็มีคลิปพลังงานบวกๆ พลังงานดีๆ เรื่อง วาเลนไทน์ หกหก คนรักที่คุณจะได้พบ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Future You หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันพลังงานบวกๆ และพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆและผู้คนทั้งหลายด้วยนะคะ คลิปพลังงานนี้ถ้าคุณเชื่อว่าเป็นเรื่องของคุณ ศรัทธาและไว้วางใจ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ คุณจะได้พบกับเขาอย่างรวดเร็วไม่ทันตั้งตัว มีเหตุการณ์สำคัญบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณได้รู้จักและพูดคุยกับเขา พวกคุณอาจจะได้พบกันในงานเลี้ยงงานรื่นเริง พวกคุณสองคนอาจมีธุระต้องไปติดต่อหน่วยงานราชการด้วยเรื่องเหมือนๆคล้ายๆกัน ที่สถานที่แห่งเดียวกัน คุณและเขาอาจไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมเพื่อนคนเดียวกัน พวกคุณสองคนอาจพบอุบัติเหตุร่วมกัน หรืออาจไปเรียนหลักสูตรอบรมหลักสูตรเดียวกัน ที่ทำงานอาจส่งคุณและเขาไปอบรมสัมมนา แล้วพวกคุณก็ได้พบกัน คุณสองคนอาจไปท่องเที่ยวทัวร์เดียวกัน เดินทางร่วมกันและได้รู้จักกัน พวกคุณทั้งคู่อาจลงเรียนวาดรูปพร้อมกัน อาจไปเรียนฝึกดำน้ำเวลาเดียวกัน จะมีบุคคลใดหรือเหตุการณ์บางอย่าง ที่เป็นสื่อกลางเชื่อมโยงพวกคุณสองคนให้ได้มาพบมารู้จักกัน คุณและเขาอาจพาญาติผู้ใหญ่ไปโรงพยาบาลและได้พูดคุยกัน หรือพาญาติผู้ใหญ่ไปซื้อของไปทานอาหาร และญาติผู้ใหญ่ของพวกคุณทั้งสองคน รู้จักกัน คุณทั้งสองคนก็เลยได้พูดคุยและรู้จักกัน หรือไม่พวกคุณสองคนอาจได้ไปทำงานเป็นอาสาสมัครเพื่อสังคมแล้วก็ได้พบกัน การพบกันของคุณทั้งคู่เป็นการกำหนดของจักรวาลและโชคชะตา เพื่อให้ได้มารู้จักกัน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว และไม่ใช่การพบกันโดยบังเอิญ ความรู้สึกความคิดที่เขามีให้คุณท่วมท้นอยู่ภายในใจของเขา สิ่งนี้ทำให้เขาคิดมาก วิตกกังวลสับสน ฝันร้ายและนอนไม่หลับ เขาเริ่มรู้สึกดีให้กับคุณทันทีที่เขาได้พบคุณ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมาก เขาเสน่หาและหลงไหลคลั่งไคล้คุณอย่างมาก คุณอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา เขาเอาคุณออกจากความคิดออกจากใจไม่ได้ คุณทำให้เขารู้สึกแบบที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อน แต่เขาไม่เคยแสดงออกให้คุณได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้เลย เขาปกปิดไม่ให้คุณได้รู้ เขารู้และมั่นใจมากว่าคุณคือคนสำคัญ เป็นเนื้อคู่ที่โชคชะตาพรหมลิขิตส่งมาให้เป็นของขวัญอันล้ำค่าแก่เขา คุณเป็นเหมือนครอบครัวของเขา คือคนที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขาในอนาคต ความรักความเสน่หาที่เขามีให้คุณ ท่วมท้นเอ่อล้นอยู่ภายในใจ เขาจะต่อสู้กับคู่แข่งทุกคนเพื่อได้รับชัยชนะ และเอาชนะใจคุณให้ได้ในที่สุด คุณคือ passion ในการดำรงชีวิตของเขา คุณเป็นแสงสว่างที่สดใสเจิดจ้าและแสนอบอุ่นที่ส่องมาในหัวใจ พวกคุณทั้งคู่ต่างก็มีใจที่ตรงกัน พวกคุณรักกันและผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง คุณและเขาต่างก็เป็นคนสำคัญเพียงคนเดียวในใจของกันและกัน เมื่อความรักความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความสุขความเสน่หาของพวกคุณสองคน ไม่ได้เรียบง่ายและไม่ได้ไร้อุปสรรค สถานการณ์ต่างๆที่แวดล้อมบีบคั้นพวกคุณทั้งคู่ ทำให้คุณและเขาต่างจำเป็นต้องแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง ความรู้สึกดีๆที่คุณและเขาต่างมีให้กัน ยังคงอยู่ในใจตลอด แม้ว่าจะต้องจากกัน เมื่อความรักไม่ใช่เรื่องของคนเพียงแค่สองคน พวกคุณทั้งคู่เต็มไปด้วยความทุกข์ความเศร้าที่ความรักความสัมพันธ์ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ การแยกจากกัน ได้ทดสอบความแข็งแกร่งของความรักและความศรัทธาเชื่อมั่นที่พวกคุณทั้งสองคนมีให้กัน แม้ว่าจะต้องเลิกล้างห่างกันไป คุณและเขาได้วางแผนแต่งงานครองคู่ใช้ชีวิตร่วมกัน ถึงแม้คุณและเขาจะไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ผู้คนรอบข้าง ผู้คนรอบข้างต้องการให้สถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆนี้เกิดขึ้น จะยิ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่ อย่างรากลึกอย่างมั่นคง และไม่มีผู้ใดมาทำร้ายลงได้ ความรักของคุณและเขาจะเติบโตสวยงามและแข็งแกร่ง และผลิดอกออกผลเป็นศรัทธาความหวังและความเชื่อมั่นที่ต่างมีให้กัน พวกคุณสองคนต่างก็ฝ่าฟันทุกอุปสรรคทุกสิ่งกีดขวางที่เข้ามาทำลาย จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่จะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้พวกคุณสองคน การเปลี่ยนแปลงที่ดีในครั้งนี้จะเกิดขึ้นภายใน แปด เดือน หรือ แปด สัปดาห์ หรือ แปด วัน ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็มีคำแนะนำพิเศษสำหรับคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ หากว่าคุณร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ซึ่งอาจเป็นใครก็ได้ เพื่อนของคุณ ญาติพี่น้อง หรือใครก็ตามที่เต็มใจและยินดีที่จะช่วยเหลือพวกคุณ ขอให้คุณปล่อยพลังลบ ขจัดสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไป ขจัดความเครียดที่มีมากเกินไป ซึ่งทำให้คุณอาจจะเสียสมดุลได้ คุณจะได้ก้าวเดินไปบนหนทางเส้นใหม่ เรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณจะดีขึ้น คุณกำลังจะได้พบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทางที่ดี ขอให้ศรัทธาไว้ใจและเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น ขอให้คิดบวกและมองโลกในแง่ดี จักรวาลโชคชะตาจะคอยดูแลสนับสนุนคุณอยู่เสมอ คุณจำเป็นต้องขยาย connection เพื่อนๆให้กว้างออกไป คนที่มีความสามารถมีทักษะและประสบการณ์ จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือแก่คุณได้ ไม่ว่าสถานการณ์ขณะนี้จะเป็นอย่างไร ขอให้เพียงคุณเชื่อมั่นว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะประสบความสำเร็จในท้ายที่สุด ไม่ควรหักโหมทำงานจนร่างกายทรุดโทรม คุณควรสนุกสนานร่าเริงกับความสุขและความสงบต่างๆในชีวิต ควรหยุดการเชื่อมต่อการสื่อสารกับผู้คนในโลกโซเชียล เว้นระยะบ้าง เพื่อดูแลใส่ใจและปกป้องตัวคุณเอง และเขาคนนี้ของคุณก็คือคนสำคัญที่คุณตามหาและรอคอย ช่อง Future You หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขสมหวังทุกสิ่ง และมีความรักที่สุขสมบูรณ์ทุกประการนะคะ